มาทำไม
ฉันมาดูควาย เต็มเลยนี่
เหรอ
ควายมองฉันด้วยอะเธอมาดู ว่าไง
ไว้เขาจะชน อ่าไว้เขาจะชนเรานั่นแหละ
ฉันกินอะไรอยู่
นี่เส้นทาง จริงด้วยนะไม่ใช่ไทยเออไม่ใช่ไทยเรื่องปลอม
กินอะไรอยู่หรอ อุ้ยดูเขาสิ เธอกินอะไรอยู่หรอ ซูมเข้าไปดูเขาหน่อย
ซูม
เออ
ซูมเลยเนี่ย
เนี่ยมานี่ เธอ เดี๋ยวเราไปดูตัวนั้นอุ้ยนี่ไง นี่ชื่ออะไรหรอ ว่าไงล่ะ ฉันถามเธออยู่นะ เธอชื่ออะไรอะ่ะ เธอไม่สนใจฉันเลยเหรอ อะไรที่เธอทานน่ะมันเป็นหญ้านะ อ๋อฉันลืมว่าเธอ กินหญ้าเป็นอาหารนะโอ้โห
ไอ้ย่า
เยอะมากเลยเพื่อนๆของเธอน่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับตัวโน้นอีกรอบนึงนะโอเคฉันจะไม่รบกวนเธอแล้วนะให้เธอทานอาหารอย่างมีความสุขนะ
หนูก็นึกว่าเออหนูก็นึกว่าใครมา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 
อาจจะมองฉันทำไมอ่ะฉันแค่มาคุยกับเธอแป๊บเดียวเองโอเคเราอาจจะต้องเดินกันต่อไปเพราะว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราสักเท่าไหร่แต่ว่าตัวโน้นอาจจะสนใจเรามันอาจจะอยู่ไกลเกินไป เอาว่าไงล่ะ ลูซี่ ทานข้าวอยู่เหรอ โอ้ใช่ฉันกำลังจะไปทานข้าวเหมือนกันนะ เธอทานข้าวให้อิ่มล่ะ มีเวลาให้เธอตลอดทั้งวันเลยรีบทานเลยนะ โอเค ทำไมอ่ะ เธออยากคุยกับฉันเหรอ ทานข้าวเธอโอเคเรียบร้อย โอ๊ยตายแล้วนั่นไง เขากำลังมองฉันอยู่โอ้ตายแล้วฉันจะรถล้มไหมเนี่ยโอ้ my god
โอ้ตัวใหญ่มากน่าจะเป็นหัวหน้า
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันอุ้ยงูอะไรนะกลัวจังเลยอ่ะเธออย่าเหยียบมันนะ
ตกใจหมดแม่เลย
เธออย่าเหยียบมันเธอระวังรถ เธออย่าวิ่งออกไปด้านนอกนะ
สวัสดีฉันขอแทงก่อนละกัน
เธอไปด้านหน้า เธอลองถามเขาสิ เธอถามเขาดู ว่า
ใกล้ขนาดนี้ทำไมทุกคนยังไม่เห็น
ทำไม
ใกล้ขนาดนี้ทุกคนทำไมไม่เห็น
โรร่า เธออร่อยไหมวันเนี้ย เธออาจจะ เอ่อ เธออาจจะท้อง ใช่ เธอท้องใช่ไหม เธอมีลูก เธอต้องทานอาหารเยอะๆ ได้ได้ ฉันอาจจะต้องไปแล้ว เธออาจจะไม่อยากคุยกับฉัน ฉันแค่อยากมาคุยกับเธอนิดหน่อย โอเค ทานอาหารไปได้เลย อ๋อ เราต้องไปแล้วละ เขาอาจจะไม่ได้อยากคุยกับเราสักเท่าไหร่ ไป เออ เธออาจจะต้อง เออ เธอลองถือกล้องให้ฉันดูซิว่าฉันจะ ฉันจะปั่นได้ไหม ฉันอาจจะต้องปั่นแล้วเธอโอ๊ยตายแล้ว ก็
<laughs>
เอากล้องดูฉันมานะ ฉันจะปั่นเข้านาแล้ว โอเค โอ้ยสบายจังเลย เธอ เธอควรจะตามฉันมาแล้วนั่งตรงนี้ โอเค แล้วอาจจะจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่นะ กับบรรยากาศบ้านๆอย่างนี้ โอ้ว่าไงรูซี่ โอเค สวัสดี